นะครับ คำถามที่สองระหว่างสิ่งที่ควรทำแล้วทำได้ทันที สู้ความใฝ่ฝัน อยากทำมากๆ ไปได้สวยแน่นอนคิดไว้แล้ว ให้เลือกหนึ่งอย่าง เพื่อนๆจะเลือกทำอะไร นะครับ ระหว่างสิ่งที่ควรทำ และทำได้เลยกับความใฝ่ฝันที่อยากทำมากๆ และถ้าทำแล้วเนี่ยก็จะไปได้ดีแน่นอน นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็สำหรับผมนะนี่คนอื่นผมไม่รู้ตอบอย่างไร แต่ในตัวของผม ระหว่างสิ่งที่ทำแล้วทำได้ทันทีกับความใฝ่ฝันที่อยากทำได้มากๆ แต่ไปได้สวยแน่นอน ก็ทำสิ่งที่ทำได้ก่อนครับ การคิดนะครับ มีค่ามากนะครับ การคิดและไต่ตรองวางแผนเนี่ยมีค่ามากก็จริง แต่มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่อยู่เก่งบนกระดาษ นะครับ ในสุภาษิตจีนนะครับเขาเรียกว่า เก่งบนกระดาษไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำได้เลยเนี่ย เราก็จะสามารถรับผลของมันได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมา นั่งรอมันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเลย สิ่งที่ทำแล้วทำได้เลยนะครับ ย่อมดีกว่าสิ่งที่อยากจะทำแล้วให้เวลาทำและแต่ถ้าอยากจะทำมาทั้งสองอย่าง นะครับ ต้องแบ่งเวลาครับ ต้องแบ่งเวลาครับ นะฮะเราต้องมีเวลาเวลาทุกคนมีเท่ากัน แต่อยู่ที่เราใช้มันในแต่ละวันทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเวลาทำงานแล้วก็ทำความฝันนะครับ ให้ชัดเจนครับ แล้วเราก็จะสามารถทำงานด้วยและได้ความฝันของเราด้วย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ซีเรียสครับ เพราะว่าถ้าอะไรที่ทำได้ก็ผมคิดว่าทำไปเลยเนี่ยก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทำได้แต่ละวันเนี่ยมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ